ตอนนี้ลินดาอยู่ที่แปลงถั่วฝักยาวนะคะ สวนครัวน้อยๆแห่งเพนซิลเวเนียค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ลินดาตัดใบถั่วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะชื้นนะคะ แล้วก็ใบถั่วหนาด้วย ก็จะทำให้เกิดโรคได้ง่าย ลินดาก็เลยมาเล็มใบออกนะคะ ค่อนข้างจะบางเลยค่ะตอนนี้ นี่ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่ก็ให้ผลผลิตต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ อวบๆเลย นี่ ถึงแม้ว่าที่นี่จะแสงแดดจะไม่ค่อยเต็มที่นักนะคะ แต่ก็ยังได้ผลผลิตอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นระยะที่พอดีนะคะ อวบพอดีเลย ลินดาปลูกใส่แปลงเก่าของกระเทียมนะคะ นี่กระเทียมที่ตกค้างก็จะงอกขึ้นมา นี่ค่ะ เป็นกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไชฟ์นะคะ กุยช่ายนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกด้วยนี่ค่ะ นี่ ดอกกุยช่ายนะคะ ก็ปลูกคละกันแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวรุ่นเล็กนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูร่องรอยของฝีมือน้องกระต่ายนะคะ ก็มาแอบกินอยู่บ้าง นี่ค่ะ ก็เหลือไว้ให้เราแค่ แค่นี้นะคะ <laughs> เอาไว้ให้ดูต่างหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวสีม่วงนะคะ อันนี้ก็แก่แล้ว แต่ว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศที่ชื้น ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ฝักบางส่วนก็จะดูนิ่มๆเละๆหน่อยนึง ก็จะปล่อยไว้แบบนี้ค่ะ รอให้วันไหนแดดดีๆแล้วค่อยมาเก็บนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บช่วงอากาศชื้นเนี่ย ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเชื้อราได้ นี่ลินดาเก็บไปทานแล้วก็เลยเอ่อมาเอ่อฝักที่เขาเล็กเขาก็โตขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ยาวมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะประมาณสองฟุต ส่วนตัวนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวม่วงนะคะ นี่ แล้วก็ยังทยอยออกเรื่อยๆนะคะ ลินดาก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากนัก ก็รดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่นะคะ ผสมกัน แต่ตอนหลังมานี่ก็ไม่ไม่รดเลย รุ่นใหม่ออกมาอีกนะคะ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวสีม่วงเช่นกัน ยาวมากค่ะ อันนี้ฝักนี้ยาวมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นตาดอกรุ่นใหม่นะคะ เป็นดอกอ่อน ซึ่งกำลังออกมาอย่างต่อเนื่องเลย ก็ได้ หลายฝักอยู่ สวยๆเลยนะคะ ปลอดสารเคมีค่ะ ลินดาไม่ได้ใช้ สารเคมีฆ่าแมลงหรือ ฆ่าวัชพืชหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ เราปลูกแบบ ธรรมชาตินะคะ ให้เขาโตแบบธรรมชาติ นี่นะคะ นี่เล็กๆ นี่ก็สีม่วง อันนี้คือคือฝักที่แก่แล้วนะคะ เขาจะพองๆแบบนี้ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาแก่ แล้วเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ถ้าถ้ากระต่ายไม่มากินซะก่อน ตรงนี้เป็นถั่วจักรพันธ์ลายเสือนะคะ นี่ไม่ได้ทำค้างให้เขาก็ขดๆ แล้วก็ เป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็พันกันนะคะ พันกัน อันนี้ก็ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ก็จะเป็นผลผลิตของช่วงปลายฤดูแล้วนะคะ ดูความอวบของเขา แล้วก็สีสัน colorful แดงเขียวนะคะ สีเขียวลาย แดง แดงอมม่วงนิดๆ นี่ค่ะ ดอกถั่ว ดอกถั่วฝักยาวลายเสือนะคะ ก็ออกมา รุ่นเล็กนี่ค่ะ ก็ออกก็ยังทยอยออกกันอยู่นะคะ ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่า จนกว่า ฟรอสต์จะมา วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ